สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอุซป ที่ว่าในภาควาโนะอุซปน่าอาจจะเป็นคนที่ปราบกลุ่มนัมเบอร์ และก็อาจจะมีเรื่องราวการโกหกของอุซปที่เป็นจริงในภาควาโนะด้วยก็เป็นได้ แต่ว่าก่อนที่จะไปเริ่มเนื้อหาก็ต้องขอเตือนไว้เช่นเคยนะว่า เนื้อหาในคลิปนี้เป็นแค่การวิเคราะห์และการมโนเท่านั้น เพราะฉะนั้นเนื้อหาในคลิปนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะฮะ โดยเริ่มต้นมาเราก็ต้องมาดูกันก่อนเลยนะว่าตัวละครอุซปเนี่ยเขานั้นก็จะเป็นหนึ่งตัวละครที่มีความโชคดีเป็นอย่างมาก เพราะว่าดูอย่างเรื่องราวล่าสุดในตอนที่เขานั้นได้เป็นกอนอุซป เราก็จะเห็นได้ว่าอุซปในตอนนั้นก็จะมีดวงที่ดีนะฮะ เพราะว่านอกจากเขานั้นจะช่วยปลดปล่อยคนอื่นเนี่ย จู่ๆที่เดโรซาทุกคนนั้นก็ต่างยกย่องให้อุซปนั้นกลายเป็น God ซะงั้น เพราะฉะนั้นเรื่องราวที่ภาควาโนะหลายๆคนนั้นก็น่าจะรอลุ้นนะว่าอุซปเนี่ย เขานั้นจะมีเรื่องราวอะไรที่เหมือนที่เดโรซาหรือไม่ และนอกจากนี้ในเนื้อเรื่องที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าอุซปเนี่ยเขานั้นก็จะเป็นคนที่ชอบโกหกมาตลอด แต่ว่าเมื่อเนื้อเรื่องยิ่งผ่านไปเราก็จะยิ่งเห็นว่าอุซปเนี่ย ก็จะยิ่งมีเรื่องโกหกที่กลายเป็นจริงเพิ่มขึ้นมาทีละน้อย ยกตัวอย่างเช่นเรื่องขี้ปลาทองยักษ์ เรื่องที่อุซปนั้นมีลูกน้องหลายพันคน เรื่องราวเกี่ยวกับค่าหัวสามสิบล้าน และไหนจะยังมีเรื่องราวต่างๆมากมายที่อุซปเนี่ยได้มีการโกหกเอาไว้และได้กลายเป็นจริง ซึ่งในภาควาโนะเนี่ยมันก็ไม่แน่นะฮะว่าหนึ่งในการโกหกของอุซปเนี่ยอาจจะกลายเป็นเรื่องจริงในภาคนี้ก็เป็นได้ ซึ่งในเนื้อเรื่องภาควาโนะก่อนหน้านี้ในมังงะในตอนที่ เก้าแปดเก้า ในเนื้อเรื่องในตอนนั้นก็จะได้มีการเฉลยมานะว่ากลุ่มนัมเบอร์เนี่ยพวกเขานั้นเกิดขึ้นมาจากการทดลองคนยักษ์โบราณที่ล้มเหลว ซึ่งจากการเฉลยเรื่องราวพวกนี้ออกมามันก็เลยทำให้น่าสนใจนะพวกเขาเนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไงและใครเป็นคนทดลองพวกเขากันแน่ แล้วก็การที่พวกเขานั้นถูกเรียกว่ากลุ่มนัมเบอร์ก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่พวกเขาเนี่ยถูกเรียกตามหมายเลขที่ทดลองก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าจากเนื้อเรื่องที่ผ่านมาการที่กลุ่มนัมเบอร์นั้นอยู่ในกลุ่มไคโดเนี่ย มันก็น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับไพ่นะฮะที่ในกลุ่มไคโดนั้นก็จะมีแจ็คคิงควีน แล้วก็มีกลุ่มนัมเบอร์ที่น่าจะเป็นตัวเลขหนึ่งถึงสิบ และถ้าเกิดว่าเป็นไปตามนี้ก็น่าจะหมายความว่ากลุ่มนัมเบอร์เนี่ยก็อาจจะมีด้วยกันสิบคนในการเรียงตัวเลขนะฮะตั้งแต่เลขหนึ่งไปถึงเลขสิบนั่นเอง และถ้าเกิดว่ากลุ่มนัมเบอร์นั้นมีสิบคนจริงๆมันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะเพราะว่าเรื่องราวก่อนหน้านี้มันก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคำโกหกที่อุซปได้เคยโกหกไว้นะว่าเขาเนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาจริงขึ้นมาต่อให้คนคนนั้นตัวใหญ่ขนาดไหนเนี่ยเขาก็เคยเอาชนะมาแล้ว และแถมเมื่อก่อนเขาเคยล้มมาแล้วสิบคนด้วย ซึ่งจากเรื่องราวการโกหกของอุซปในตอนนั้นมันก็น่าสนใจนะฮะ ว่ามันจะกลายเป็นจริงในภาควาโนะหรือไม่ เพราะว่าถ้าเกิดว่ากลุ่มนัมเบอร์นั้นมีสิบคน มันก็จะตรงกับเรื่องราวแล้วก็ตัวเลขของอุซปพอดีนะว่าถ้าเกิดว่าเขาเอาจริงขึ้นมาเนี่ยเขาก็เคยเอาชนะคนตัวใหญ่ขนาดนั้นมาแล้วถึงสิบคน ซึ่งกลุ่มนัมเบอร์นั้นก็จะเป็นการทดลองคนยักษ์โบราณที่ล้มเหลวแล้วก็จะเป็นพวกที่มีร่างกายขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นเรื่องราวพวกนี้ในภาควาโนะตัวละครอุซปเนี่ย เขานั้นก็อาจจะกลายเป็นคนที่จัดการกลุ่มนัมเบอร์ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าในตอนแรกที่ได้มีการพูดถึงกลุ่มนัมเบอร์เนี่ย ในตอนที่เนื้อเรื่องนั้นเปิดเผยมาแค่เงา เราก็คิดว่ากลุ่มนัมเบอร์นั้นน่าจะมีความสามารถที่สูงมากๆแต่ว่าเมื่อเนื้อเรื่องได้มีการเปิดเผยเรื่องราวของกลุ่มนัมเบอร์ออกมาเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าความสามารถของพวกเขานะฮะมีความสามารถน้อยกว่ากลุ่มของน้องนภา แต่ว่าด้วยความที่พวกเขานั้นตัวใหญ่แล้วก็แรงเยอะเนี่ยก็เลยทำให้พวกเขานั้นได้อยู่ในกลุ่มนัมเบอร์แต่ว่ากลุ่มนัมเบอร์นั้นก็ไม่ได้มีความสามารถที่สูงขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่นะว่าคู่ต่อสู้ของอุซปในภาควาโนะเนี่ยก็อาจจะเป็นกลุ่มนัมเบอร์ที่เป็นคนยักษ์โบราณที่ล้มเหลวก็เป็นได้ เพราะว่าถ้าเกิดดูจากภาคเดโรซา เราก็จะเห็นได้ว่าการที่อุซปนั้นถูกยกย่องเนี่ย อุซปนั้นก็จะต้องมีการต่อสู้ที่คนมากมายเนี่ยสามารถมองเห็นการต่อสู้ของเขาได้ และในภาควาโนะในปัจจุบันนี้ก็จะเห็นได้ว่าเอกเด็กและลูฟี่เนี่ย ก็กำลังต่อสู้กับพวกกลุ่มนัมเบอร์ แต่ว่าก็อย่างที่รู้กันดีนะพวกลูฟี่เนี่ยท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ต้องไปต่อสู้กับไคโดอยู่ดี และแถมพวกเหล่าซามูไรก็ยังพูดอีกด้วยนะว่าเขาเนี่ย จะต่อสู้กลุ่มนัมเบอร์แล้วให้พวกลูฟี่นะฮะเก็บแรงเอาไว้เพื่อไปต่อสู้กับไคโด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอุซปนั้นมาต่อสู้กลุ่มนัมเบอร์เนี่ย มันก็จะลงล็อกพอดีที่ว่าอุซปนะฮะ จะได้ต่อสู้ท่ามกลางซามูไรมากมาย และถ้าเกิดว่าเขานั้นสามารถชนะกลุ่มนัมเบอร์ได้มันก็จะลงล็อกนะฮะกับคำโกหกที่เขานั้นเคยพูดเอาไว้ในอดีต และมันก็อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้อาจารย์โอดาเนี่ย ปูบทให้อุซปนั้นมีเรื่องราวเหมือนที่ภาคเดโรซาก็เป็นได้ เพราะว่าที่เดโรซาอุซปนั้นกลายเป็น God อุซปไปแล้วใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นในภาควาโนะผมเลยคิดว่าอุซปเนี่ยมันก็น่าจะมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้เขานั้นยิ่งใหญ่กว่าเดิมหรือว่าเป็นที่รู้จักในนามผู้ที่สามารถจัดการกลุ่มนัมเบอร์ได้ก็เป็นได้นะฮะ โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้จะเป็นการมาพูดคุยนะว่าในภาควาโนะเนี่ยอุซปนั้นจะมีเรื่องราวอะไรแบบตอนที่เขานั้นกลายเป็น God อุซปหรือไม่ และก็เรื่องราวเกี่ยวกับคำโกหกของอุซปว่ามันจะเกิดขึ้นจริงในภาควาโนะหรือเปล่า ซึ่งยังไงเรื่องนี้คงต้องรอติดตามดูกัน โอเคและถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน ส่วนวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ